ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่ง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่หน่อยอีกครั้งหนึ่งครับ แม่หน่อยนี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับ FC เนาะ แต่มื้อนี้ครับงวดนี้พิเศษครับ FC ฝันคืนเดียว3เรื่องครับ เพิ่นฝันว่าได้ขี่ใส่ส่งแล้วก็มีผีใจค่ำมาหาแล้วก็ขี้เข็บตอดก้นผีผู้ชายมาเขียนเลขใส่ห้องน้ำให้ครับ ผีผู้ชายอุ้มเด็กน้อยมาเขียนเลขใส่ในประตูห้องน้ำสองตัวแดงจึงคืงครับ FC สิเป็นตัวไหนครับไปถามแม่หน่อยกันครับนั่งถ่ายอยู่ข้างบ้านครับ สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ับ
แม่หน่อยสวัสดี
ะ
คุยพอสู้ฟังนะครับแม่หน่อยฝันแนวไหนก่อนครับ
ค่ะ
ฝันเล่นฉี่เบิดคืน
เล่นขี้
แม่น
ห่วย
เด่นเดี๋ยวจังได๋ก็บ่ล้างมื้อเท่าใดก็บ่ออกกินข้าวเท่าใดก็บ่ออกกันจังได๋กินข้าวเบื้องเดียว
กินข้าวข้างเดียว
กินข้าวข้างเดียวก็บ่เป็นตากินติล่ะบัดนี้
ข้างหนึ่งคะติดขี้
อย่างหนึ่งติดขี้ก็บ่ออก
ติดขี้ผู้ใดล่ะครับแม่
ติดขี้เจ้าของนี่แหล้วโลด
ขี้เจ้าของเลย
แม่น
ครับผม
อาบไปในห้องน้ำอาบไปก็บ่ได้แล่นก็บ่ทันบัด
โอ้ครับคือสร้างติดขี้เจ้าของ
บาดนี้มากินบักยม2-3หน่วยมองเบิ่งก็นั่นสิเป็นจังได๋จึงเป็นแนวนี้
ครับผม
บาดมากินบักยม3หน่วยแล้ว แล่นเท่าก็แล่นเข้าห้องน้ำก็บ่ทันบัด
ครับ
อาบน้ำแข็งอาบขาบัด
ครับ
ล้างไผก็บ่ออกล้างไผก็บ่ออกก็จังได๋สิล้างออกแล้วนี่
ครับ
บาดสุดท้ายมา เช้าบัด
เศร้าแล้ว
เช้าแล้ว
ครับ
บัดมาล้างออกเอาแบบไปล้างสบู่กับอันนั้น
ก็เลยออก
ก็เลยออกบัดนี้
ครับผม
เฮ็ดจังได๋สิล้างออกคือสิได้กูสิได้กินข้าวซะบ่ให้กูกินข้าวเบื้องเดียวซะบ่สูว่าซั่น
กินข้าวเบื้องเดียวเนาะ
แม่น
อืม
เบื้องก็เบื้องขวาซะ
เบื้องข้างขวา
แม่น
บักยุ่มสามหน่วย
ของนม3หน่วย
มือห้านิ้วแล้วข้างหนึ่ง
มือหาวนี่กำเอาโลด
อืม
มือหาวนี่กำหยุมเอาโลด
ครับ
หยุมนี่หยุมไปหยุมมาจังได๋จะเป็นจังแนวบ่ได้ก็บ่ออก
กำขี่ว่ามันสิกำโชคกำลาภบ่ล่ะ
สิแม่นบ่จัก
ขี่สีเหลืองๆสีทองๆ
สีเหลืองสีเหลืองเทา
กำขี่ผู้ใดล่ะครับ
ของนี่เอาโลด
ขี่เจ้าของเลย
แม่น
ครับ
เต็มห้องน้ำห้องในเลย
อืม
น้ำเท่าไหร่ก็บ่ลงบัดในห้องน้ำน่ะ
ห้องน้ำก็ล้างบ่ลงอีก
น้ำเท่าไหร่ก็บ่ลงอีก
ห่วยบ่เป็นส้วมเต็มบ่ล่ะครับ
จากบ่เต็ม
โอ้ครับผม
มันบ่เต็ม
อ้าวนี่ล่ะครับ
ฮะ
สไตล์แม่หน่อยเนาะฝันแนวนี้
แม่น
ครับ เลขมาแต่ไสล่ะครับนี่มีเลขอยู่บ่บาดนี้ครับ มีไผมาบอกเลขบ่
หูพอแว่วๆกลางคืนมานั่น
ครับ
น่ะ หูคงเห็นนั่น มันยาม6 ทุ่มเนี่ยคือมาปลุก
ครับ มาปลุกบ่
ผู้ใหญ่ขำ
ครับ
มาเฮียนว่าซั่น
ครับ
ความฝันน่ะ
ครับ
ใหญ่ขำมาอ่อนบ่เฮามาเล่นนำบ่ มึงบ่ปาบุญบ้านนั่นบ่ไปฟังนำเขาบ่ว่าซั่น
ครับ
ฟังนำมันนุ่งท้อง
ครับ
สิไปจังได๋ใหญ่ขำมึงไผอยู่บ้าน
ครับ
ลุกสะเดิดขึ้นบัดนี้ฮะ ตื่นขึ้นมาก็ตี 2อ้าวกูสะเดิดความฝันตัวเนี้ยนี่ว่าซั่น
ครับ
มึงฝันใหญ่ค่ำมาบอกเลขกูคือในใจ
เพิ่นบอกอยู่บ่ล่ะครับ
บอกอัน ความฝันในความฝันนั่น เอาเงินให้100
ครับผม
ยายคำน่ะความฝันน่ะ
ครับ ครับ
เอาเงินให้100
ครับ
เอาคันบ่ไปนะเอาไว้ซื้อให้ซื้อนมให้หลานน่ะขนมให้หลานเด้อว่าซั่นความฝันในความฝันในความฝันน่ะ
ครับผม ครับผม
เอาเงินให้100
ครับ
เด้ให้ทิ่มแล้วเอายายคำข้อยก็มีพอใช้อยู่ว่าซั่นเลาว่าเออเอาไปโลดเอาไปโลดว่าซั่นเลาว่าเอาไปโลดว่าซั่น
ครับ ครับ
เอาให้เอาซื้อขนมให้หลานเลาว่า
ครับ
แล้วสุดท้ายก็เลยเอาบัดนี้ในความฝันน่ะสะเลิดขึ้นเขาก็ฟื้นเขาก็ลุกขึ้นมาก็ตี 2
ครับผม
เอาเด้ไปจั่งใดกูเป็นเข้าห้องน้ำบัดนี้
ครับ
ไปเข้าห้องน้ำเท่าใดก็บ่ออกเท่าใดก็บ่ออกเอาเด้ท้องกูเป็นหยังเป็นแนวนี้
ครับ
บัดมานอนเขาก็เลยชั่วโมงหนึ่ง
กลับมานอนอีก
กลับมานอนอีก
ครับผม
อาบแข้งอาบขาบัดนี้
อิหยังอาบขาอีกบาดนี่ครับ
ขี้บัดนี้
ขี่มาอีกแล้วโอ้ย
เออ เอาเลยเด้บาดนี้จั่งใดเป็นเนี่ย
คือหลายอย่างแท้เนาะ FC เนาะ
จั่งใดเป็นเนี่ย
เลขบ่ทันได้เดะตอนนี้บ่ทันได้เลขเนาะ
แม่น
ยายคำก็บ่ได้บอก
บ่ได้คำก็บ่ได้บอก
โอ้ยยายคำนี่คือเลาตายแล้ว
ตายแล้ว
ครับผม
ในความฝันนั่น
ครับผม
เอาเลยเด้บาดจะไปกูจะไปเป็นแนวนี้
อ้าวไผมาบอกเลขบาดนี้ มีไผมาบอกบ่
ยังมาวนอยู่
ฮะ
นี่บ่หลานว่า
โอ้หลานหลาน
หลาน
ใส่หลานน้อยใส่สวัสดีครับก่อนนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องมิก
สวัสดีครับกัน
ครับผมสวัสดีครับ <laughs> มาจอบเบิ่งคุณยายบอกเลข
อุ๊ยจอมคนใหญ่
<laughs>
มา
นอนกลับมาเข้าห้องน้ำฝันอีก
ก็เขาฝันอีกจั่งใดเป็นแนวนี้จั่งใดจั่ง
ฝันเห็นหยังครับฝันเห็นเลขอยู่บ่
โทษเถาะบาดนี้
ครับผมเอาเบิ่งครับ
ตื่นมาขี้เข็บมาตอด
ขี้เข็บตอดอีก
แม่น
ห่วยครับผม
ปวดไอเด้กูจั่งใดเป็นแนวอีกบัดนี้
<laughs> ครับ
ขี้เข็บมาตอด
โอ้ยมีแต่แนวเนาะครับเนาะ
แต่แนวกับแนวจั่งใดเป็นแนว
ฝันแนวใดคือเนาะฝันยาวแต่คืนเดียวฝันหลายอย่างแท้ครับ
จักแม่คืนเดียวฝันสองเทื่อ
อืม
ฝันขี้เข็บมาตอด
ครับ
โทษตอดบ่ตอดก้นบัดนี้
ตอดก้น
<laughs> ตอดก้นบัดนี้
ครับผม ครับ
ปวดบ่ได้อยู่ไว้เนาะตายเด้กูสิเป็นแนว
ครับ
จั่งใดแบบว่าสรุปความฝันนั่นปลุกพ่อออกหมานพ่อออกหมานเอาอันยาขี้ผึ้งมาให้ข้อยแหน่จั่งขี้เข็บตอดก้นข้อยว่าซั่น
ครับ
เอาไปทาเอายาสีฟันมาทาได้นอนแหน่บัดนี้
นี่นอนแน่
นอนแหน่
ครับ
บัดนี้ไปอันนั้นน่ะล้างอันมือออกจั่งใดเป็นแนว
ครับ
แดงจึ่งครึ่ง
อิหยังแดงจึ่งครึ่งครับ
เด็กนั่นแหละ
ตัวใดตัวใดแม่หน่อยตัวใดรอแล้ว FC รอแล้วนี่ล่างจั่งใดก็บ่ออกนี่
บัดนี้มัน 9779
97 97 79สลับกัน
แม่นแม่น
สามตัวมีบ่
มีแต่มีสองตัวเท่านั้นล่ะ
สองตัวเท่านี้
แม่น
97
9779
ครับผม
เขาเขียนไว้ให้เบิ่งเกิ่งเลย
เขา เขียนไว้ในห้องน้ำ
แม่น
อืม
เอาคันแม่นเจ้าสิเอาถูกเลขนั่นเขียนเด้อนี่เอาโลดนี่ สลับเอาแล้วว่าเขาว่า
ครับ
799 9กับ 779 ผู้ชาย
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะเห็น
ครับผม
ผู้ชายและลูกน้อยสองคน
ใช่
ผู้ชายอุ้มลูกน้อยมาสองคน
อุ้มลูกน้อยสองคน
มาเขียนเลขให้
บ่เขียนเลขให้
ครับผม
เท่านี้แล้วเด้อข่อยสิเมื่อว่าซั่น
อืม
ข่อยฟ้าวว่าซั่นนะว่า
ครับ
ข่อยฟ้าวข่อยสิเมื่อ
ครับ
เขียนเอาโลดเด้อเอาโลดเด้อ9779ว่าซั่น
ครับผม
นะว่า
9779
ครับ
แม่น
โอ้ยขอบคุณแม่หน่อยได้เนาะ
แม่หน่อยอายุจักปีคะ
ขึ้น 49ปีครับแม่หน่อยอายุ
อันพ.ศ. 16
พศ16
16
49 51 ปี
51 51ปีบ่ครับแม่นบ่เราอยู่ 51ปีเราอายุ 51
แม่นค่ะ 51ปี
51 ปี
ปีครับผม
ค่ะเพราะว่าถือกัด
ครับผม เอาครับคันถ้าสิแปลเอากับแม่หน่อยก็แปลเนาะครับเนาะแต่ที่สำคัญนี่เพิ่นบอกเลขแล้ว2ตัวครับ3ตัวบ่มีครับ
แม่น
ฝัน3เทื่อซ้อนคืนเดียวครับ FC
คืนเดียว
เดี๋ยวทีมงานบ่าวแอมเราทงสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับขอบคุณครับแม่หน่อยขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะแม่หน่อยขอบคุณค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่หน่อยครับเป็นเลข2ตัวครับ9779 9779ว่าซั่นครับกะลุ้นไปนำกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ยฝันคืนเดียวนี่หลายเรื่องแฮงครับ FC คันถ่าย FC สิแปลกับแปลเอาครับ FC เนาะแต่ที่สำคัญแม่หน่อยได้เลข2ตัวมาฝากล่ะครับท่านผู้ชม เลข9นี่ครับ FC เลข9นี่ให้หมุนขึ้นเป็นเลข6จักหน่อยครับ67ก็ได้ครับท่านผู้ชมเนาะหรือว่า79หรือว่า97ครับงวดวันที่16กุมภาพันธ์พศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่หน่อยครับ FC สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมละทงกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับ แต่อยานเพิ่งไปไสครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ